วันนี้นะคะ ชาเขียวคุณพราว ชาเขียวออร์แกนิกแบบนี้ หนึ่งซองแบบนี้มีสิบซองเล็กทานวันละหนึ่งซอง แล้วมาดูกรรมวิธีในการทานของหมอค่ะ อ่า ลดบวมนะคะ ลดบวมนะ แล้วก็ สายส้มตำ โซเดียมอะไรพวกเนี้ยเหมาะไหม ทานไปแล้วค่ะ คุณชาเย็น คุณน้ำตก คุณตับ อันเนี้ยเนี่ยที่ทิ้งในถังขยะเนี่ย สองสามไม้ อันเนี้ยเห็นไหมเราต้มไม่เดือดแบบนี้แล้วหมอก็จะดื่มเลย เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนนะคะ ปิดนะ หมอจะดื่มวันละหนึ่งชาม ต้มแบบนี้ค่ะทุกคน ทุกคนมันมีส่วนประกอบชาเขียวมะตูมใบเตยหญ้าหวานมะขามป้อมมะขามป้อมเราก็มีฤทธิ์อยู่แล้ว ในการช่วยในเรื่องของสลายไขมันหรือปรับในเรื่องของระบบขับถ่ายใช่ไหม คือหมอเป็นคนถ่ายปกติอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าจิ้มตรงตะกร้านะ